สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับผมครับ ช่องเสี่ยเต้ยดินด่วนศรีสะเกษครับ วันนี้เราก็ เปิดหน้างานใหม่ครับที่ เขตพื้นที่ครับอำเภอกันทรารมย์ครับ ที่บ้านอีปาดครับ เป็นงานซอยร่องครับ ไม่ใช่ครับ เป็นงาน ขุดคลองทำคันล้อมรอบนาครับ ขุดคลองปั้นคันล้อม ตัวนี้ก็ต้องการคันใหญ่ครับ เพื่อ ให้รถสัญจรได้ แล้วก็ปลูกต้นไม้ได้ครับเนี่ย เสริมออกมาจากคันเดิมอยู่ประมาณ2 เมตรครับ เพราะคันเดิมมีอยู่แล้ว2 เมตรครับ สูงเฉลี่ยประมาณเมตร ถึง1 เมตร 20ครับ ขุดโดยป้าป๋าครับหรืออาจารย์โอเล่ครับเป็นคนบังคับ control นายช่างใหญ่ของเราครับ ฝีมือระดับประการ นะครับ สเปคคลองก็ตามมุงกี้เลยครับ กว้าง3ครับลึกเฉลี่ย1.50 เมตร สำหรับท่านใดที่ไม่ จะเข้ามาดูหน้างานครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้ครับ มาดูงานที่ เขต อบต.อีปาดครับอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษ ก็เป็นแปลงข้างเคียงครับ ปีที่แล้วผมทำอยู่แปลงนี้ แปลงติดกัน ปีนี้ก็มาทำอีก เนื่องจาก พึงพอใจในผลงานของทีมงานเราครับ เห็นฝีไม้ลายมือแล้วก็อยากได้ครับ สนใจ ก็ยินดีรับใช้ครับ สำหรับท่านใดที่สนใจติดต่องานครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0611234230 เลยนะครับ ยินดีรับใช้ครับ การันตีด้วยคุณภาพครับ ผลงานเรามีการันตีให้ตลอดครับ สามารถติดตามรับชมรับฟังได้ตลอด มีผลงานการันตีให้ครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0611234230 หรือทางผ่านไลน์ก็ได้ครับไลน์ก็ add ไลน์ผ่านเบอร์โทรได้เลยครับ หรือเป็นทาง Facebook ก็ เป็นช่องทางเสี่ยเต้ยดินด่วนศรีสะเกษครับ หรือแฟนเพจก็มีให้ติดตามครับ ตรงนี้คันตรงนี้หลักๆก็จะบล็อกน้ำครับ บล็อกน้ำนอกไม่เข้ามา แล้วก็ปลูกต้นไม้ เป็นหลุมหลบภัยโควิดครับ เป็นที่พักหลังวัยเกษียณ ก็มีน้ำซึมมาครับนิดๆหน่อยๆ ตอนนี้ก็หลังจากที่ ฝนตกหนักครับ เมื่อวาน ตกทั้งวันทั้งคืนเลยครับ ฟ้าหลังฝนครับ ก็ยังมืดครึ้มยังอึมครึมอยู่ แต่งานแมคโครก็ยังพอดำเนินการไปได้ครับ แต่งานทอยดินก็ต้องสั่งเบรกไว้ก่อน งานเนียนๆครับ ใส่ใจทุกรายละเอียดครับ ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่แล้วก็จัดให้มาตรฐานเดียวกันหมดครับ ตรงนี้ดินมันบวมนะครับ ดินออกทรายๆครับปนดินเหนียวนิดหน่อย ทราย ไม่ใช่ทรายล้วนครับ สำหรับปีนี้ครับคิวยังพอมีนะครับ คิวยังมีว่างครับ ก่อนถึงหน้าฝนนี้ก็สามารถติดต่อได้นะครับ 0611234230 นะครับ ขุดออกแบบก็จะให้ครับ เรามีช่างผู้ชำนาญงานมากกว่า 30 ปีครับ อายุการทำงานก็ ไม่ใช่น้อยๆครับ ประสบการณ์สามารถการันตีได้ครับ วันนี้บรรยากาศดีครับนายช่างใหญ่แล้วก็เปิดประตูขับเลยครับ ขุดเองออกแบบเองครับ นักเลงพอ อ๋อ จัดให้แบบเนียนๆเลยครับเนี่ย ดูครับ เดินเยอะแล้วมันบวมครับดินตรงนี้ฝนตกใหม่ครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0611234230 นะครับ หรือทางจะเป็นช่องทางไลน์ก็แอดไลน์ผ่านเบอร์โทรได้เลยนะครับ ยินดีรับใช้ครับ ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่ถ้าเกิดคุ้มค่าในการเดินทางเราก็ไปได้หมดครับ ขอแค่ เงื่อนไข ตกลงกันได้ก็ เราก็พร้อมเสมอครับ ทุกอย่างอยู่ที่เงื่อนไขครับ ถ้าเกิดน้อยมากก็มันก็ไม่ไหว แต่ถ้าเกิดว่ากลางๆก็พอได้ครับ ตรงนี้นะครับทางเจ้าของแปลงก็ตั้งงบประมาณไว้ครับ อยู่ประมาณ 4-50,000 บาทครับ งานหลักหมื่นเราก็ไปครับ ตรงนี้พื้นที่จะไม่เสมอนะครับ มันจะเป็นอุปสรรคในการขุดเลยครับ ถ้าเกิดพื้นที่ไม่เสมอสำหรับบุ้งกี๋ slope แบบนี้ ถ้าเกิดรถยืนเอียงนิดนึงก็องศากันในการทำ slope ก็เพี้ยนเลยครับ ต้องยืนรถดีๆครับ นี่เหตุผลถึงได้ขยับรถบ่อยๆครับ ขยับรถหาองศาของบุ้งกี๋นะครับ จะค่อนข้างทำยากนิดนึงครับ ในการเก็บหลังคันก็เก็บให้เนียนครับ เนียบ ถูกใจคนจ้างพอใจคนจ่ายครับ สบายใจคนขับ ตามสโลแกนของเรา คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับ ดึงครับ ปื๊ด เนียนแล้วครับ ตรงนี้ก็จะขุดไปถึงกอไผ่เลยนะครับ ยาวไปเลย เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ฝากติดตามผลงานของเราด้วย สำหรับท่านใดที่สนใจติดต่องานนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0611234230 เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ